อยากจะเขียนเขาให้เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องธรรมะเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมด้วย คือในตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องได้เขียนแพนเค้กนะครับ ก็รู้สึกว่าแพนเค้กเนี่ย เขาเป็นนางแบบเขาจะมีเวลาว่างหรือเปล่า เขาจะมีเวลาให้เราได้เขียน เพราะว่าในการทำงานของเราเนี่ยเราอยากจะต้องลงมือเขียนภาพ เป็นภาพสเก็ต
ได้สเก็ตภาพกันแบบสดๆแบบนี้มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะพี่
ดูไม่เหมือนที่เราเห็นในรูป ซึ่งจริงก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีให้กับเรานะครับ พอมาเขียนจริงเราก็จะสามารถที่จะ รู้ถึงมิติของรูปได้ดีมากขึ้นถือว่าได้ประโยชน์ ในการที่ได้เก็บข้อมูลจากรูปของน้องแพนเค้กมากครับ
อยากให้วงการศิลปะไทย
เคยไปดูงานที่โมก้าแล้วใช่ไหมครับเคยไหม
แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าปีนี้เราจะครบรอบ 10 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่างานชิ้นพิเศษจริงๆ ศิลปินที่วาดภาพกับศิลปินนักแสดงในวงการบันเทิงจะได้ทำงานร่วมกันค่ะ
การร่วมงานระหว่างดารากับศิลปิน ซึ่งอยู่คนละขั้วแต่ว่าก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันในที่สุด ก็รอชมดูกันนะครับ ว่าผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ออกมาจะเป็นยังไง แล้วก็คิดว่า ในวันนั้นก็จะมีทั้งดาราด้วยแล้วก็ศิลปินด้วยที่ให้ความสนใจในการที่จะมาดูงานของเรา
แล้วก็ดีใจที่จะได้ร่วมกับโครงการดีๆแบบนี้ด้วย ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการดีๆแบบนี้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ